ไอ้ปอ กูนึกว่ามึงจะหายไปไหน ที่แท้ มึงอยู่กับแม่งนี่เอง
ทำไม
ไม่อะไรมึง อุ้ยมันรู้เรื่องเลยดิ ฮะ
ไอ้เบิ้ล มึงกับไอ้ปอ ไปรอกูที่ร้านน้ำปั่น มึงจะทำอะไร
มึงจะต่อยกับกูไม่ใช่เหรอ แต่กูขออะไรอย่างหนึ่งนะ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงอะ กูอยากให้เรื่องมันจบ ถ้ามึงไม่ชอบหน้ากู มึงก็แค่ไม่ต้องมายุ่งกับกู
กูไม่ได้จะต่อยมึง กูก็แค่ อยากให้มึงเป็นแฟนกับแพรหน่อย
ฮะ มึงอยากให้กูเป็นแฟนกับแพรเนี่ยนะ
ก็เออดิ ก็แพรก็บอกแล้วไม่ใช่หรอ ว่าเธอเป็นดาวโรงเรียน ถ้าคนอื่นรู้ ว่าโดนแกปฏิเสธไปอย่างเงี้ย มันจะเสียชื่อเสียงโรงเรียนแค่ไหน แต่ถ้ามึงยอมเป็นแฟนกับแพร กูจะให้ต่อยกี่หมัดก็ได้
มึงชอบแพรใช่ไหม
ไม่ กูไม่ได้ชอบแพร กูแค่เสียใจต่างหาก
แต่กูว่ามึงชอบแพร ไม่อย่างนั้นคนอย่างมึงอ่ะ คงไม่มาขอร้องกูหรอก
กูไม่ได้ชอบแพรเว้ย กู ก็แค่ ไม่อยากเห็นเขาเสียใจแค่นั้นเอง
ไม่อ่ะ กูไม่ได้ชอบแพร ถึงมึงมาขอร้องกู กูว่าเคารพตัวเองเกินกว่าที่กูจะโกหกตัวเอง มึงลองคิดดูดีๆนะ ถ้ากูยอมเป็นแฟนกับแพรจริงๆอ่ะ แล้วแพรมารู้ทีหลังว่าทั้งหมดเป็นเรื่องโกหก มึงคิดว่าแพรจะรู้สึกยังไง แล้วตัวมึงเองจะรู้สึกยังไง
ติดใจละสิ ตามมาดูแบบเต็มๆได้ที่ YouTube Idol Factory Official ดูฟรีนะจ๊ะ